สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขามะเข้มวู้ฮู้
ไปกันเลย
ไปครับ
เปิดเพลง
วันนี้เรามาเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไป ที่เขามะเข้มนะครับ เพื่อวันนี้เราจะไปแคมปิ้งกัน
ใช่
ในช่วง สิ้นเดือน
เดือนพฤศจิกา
สิ้นเดือนพฤศจิกานะครับ ช่วงนี้เป็น หนาวแล้วบ้านเราหนาวมาก
ลมหนาวเข้าครับ
ลมหนาวเข้า เรียกว่าวันนี้เรามากัน ใช้ แท้ง300กันทั้งสองคันเลยนะ
พร้อมลุยสปอนเซอร์หรือเปล่า
สปอนเซอร์ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้า
แต่มีโอกาสก็ ทักมาได้
เดี๋ยวทำคลิปให้
พวกมันทำอะไรกันเนี่ย กี่โมงแล้วมึงดู
บ่าย 3:07นะฮะ
แล้ว คือทำไมตอนนี้ยังอยู่
ซื้อเสื้อผ้าแม่งเลือกเยอะด้วยเย็ดแม่
โอ้โหมึงเข้าป่าเข้าเขานะฮะ
มึงยังแกมได้ ชีวิตติดแกมว่าจะเอา Adidas หรือ Nike ดี เฮีย
เฮ้ยเขามีคีนป่ะวะ
คลีนมีแต่คลีนอะม็อบคลีนอย่างเดียวไอ้เฮีย แม่งจริงจังด้วยไอ้เฮีย
เฮียดูทรงยาว
ยาว
นี่นะคะลำยองมาแล้วค่ะลำยองมาแล้วค่ะ กินคนเดียว6 ขวดนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว
ไอบิวอ่ะ
Let's go
ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
ฟันเหลืองว่ะ
ขายเหรอเขาไม่ได้ขายอุ้ยเขาให้เหรอ แต่กูโอนให้
อุ้ยน่ารักอ่ะเขาให้ยามาทุกคนบิวแบบไม่ค่อยสบาย
หมายถึงจิตอะ
เราใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน
ทุกคน feel มาก
เอ้ยฝุ่นเยอะอีดอกเปิดทำไมนะ
feel มากเลยแล้วแบบความต้นมงต้นไม้อะไรข้างบนเขาอะที่เรามองเห็นไปทุกคนเหมือนมาดากัสการ์คือตอนนี้เหมือนอยู่มาดากัสการ์ล่ะ
คืออะไรว้าว
บ้านนี้น่ารักจังบ้านนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย feel ดีมาก
บ้านเขาสร้างแบบญี่ปุ่นมาก
เออแม่งโคตร aesthetic
เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
เตรียมพบกับลานกลางเต็นท์
ว้าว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 
อันนี้เพิ่งหลุดออกมาจากป่า
ว้าวทุกคนคือมันแบบ
เสียงได้แค่นี้นะ
สีต้นไม้สวยมาก
บรรยากาศอะไรคือได้เลยอ่ะ
สีแม่งโคตรน้ำตาล
เฮ้ยอยากถ่ายรูปเลยอ่ะ
น้ำตาลเวลาระบายสีอ่ะ
อันนี้นะคะทุกคนเห็นป้ายไหม นี่เขามะเข้ม500 เมตร ที่เรามานะคะ
บอกไกลๆเลย
ล่ะ
อันนี้ได้ล้างรถมาปะ
พี่ล้างแล้วจ้ะ
แต่ไม่ได้กลับไปล้าง
รถแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีด้านบนโอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศตอนที่ขึ้นไปก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถเอารถยนต์ขึ้นไปได้นะคะ เราต้องขึ้นรถของทาง
ทางแคมป์ไป
ใช่ ขึ้นรถของทางแคมป์ไปนะคะ แล้วก็ต้องขนของขนอะไรขึ้นไป ต้องจอดรถไว้ด้านล่าง
แค่นี้เหรอ ก็
และตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ กับเขามะเข้มยูฮู
เดี๋ยวเราแบบเรียกว่า
ถ่ายรูปให้หน่อยเฮ้ยถือให้หน่อยดิ
ตอนนี้เราก็ถึงลานจอดนะครับ เขามะเข้มแล้วก็เดี๋ยวเรารอ พี่เข้มนะครับ ลงมารับเราแล้วก็นั่งกระบะโฟวิวขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถขับสองปกติมัน วิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางชันนะฮะ อ่ะวันนี้เรามากับ พี่ท็อปด้วยครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ 30 ถึง 28 องศา ตอนนี้นี่ก็คือ สัมภาระ ของพวกเรา
ก้อยก้อยนัตตี้ดีมนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้พวกกูด่าน้องมึงนะ
ไอเมย์
เพราะว่าน้องมึงอะด่าเราอะโคตรตอแหล
ไม่คือมึงอะตอแหลเป็นพิเศษจนคนเขาแบบเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเสลอมาเรียกกูก้อยเฮียเก้ยเฮียอะไรหรอก
มันเป็นเหี้ยเลยแม่งผ่านมาจะเป็น10
ใคร
นาทีแล้ว
เทียบตัวเองกับท็อปเทิบอะไรก็เป็นไปคนเดียวไม่ต้องเอากูไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
โอ้ไม่ไหวแล้วอันนี้กลิ้งมากกว่าไม่น่าก้อยอะนะครับวันนี้นี่สมาชิก ของเราในวันนี้ที่ จะขึ้นไปด้วยกันนะครับ แม่เลิกงานเราแบบ รักงานมาก นี่ตอนแรกจะไม่มา เห็นว่ากู ร้อง
เอาปากกูไอ้เหี้ย
โอ้ยเบาๆไอ้สัส
นั่งอยู่ในรถที่อีนาแบบ
รถมารับแล้ว บิวระวังระวัง
ไม่หมดอ่ะไอเจมบอกให้มึงจีนบอกให้มึง
มันกระดกไปเลย ทีเดียว
ดูของ ไปขนของขึ้นรถครับ
ไอเดียวทิ้งใส่นี่เลย
เอาของไว้ข้างในเลย
เอาไม่เอาของพวกชิ้นใหญ่ขึ้นมา
เฮ้ยชิ้นใหญ่ก็ไม่
แล้วขนของ ขึ้นรถกันก่อนนะครับ
เกมที่ไม่พอมึงต้องเดินไปเนี่ย
ไม่เป็นไรได้อยู่
โอเค เดี๋ยวกูถือกล้องให้
ไม่
เดี๋ยวกูถือกล้องถ่ายมึง
เดี๋ยวขึ้นไป ไอตีนจับมันหน่อย
เฮ้ย มึงจับมันนี่กูดีๆดิ
โอ้โหจับแล้วเมียมึง ได้ไหมน้อง
อุ้ยพี่อุ้ยที่นี่เจ็บตัวอีกแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปเดี๋ยวกูขึ้นสุดท้ายกูจะถ่ายไง
พี่หนูขึ้นไม่ได้ครับพี่
แตกไหมอ่ะแตกไม่แตกไม่แตก ห้ามเปิดท้ายห้ามเปิดท้ายอันตรายมาเข้ามา แบบประมาณนั้น
สักพัก
เจ
พัก
เจ
พัก
เจ
เอ้ย
พี่เขายังขำอ่ะ
ทำไมอยากให้ถ่ายเฮียจะเอาช็อตไฮไลท์ตัวเองไอ้สัตว์
เขาจะถามไหมถ้ามึงต่างคิดมึงดูหน้ากูนะหน้ากูแบบมึงทำทำไมอ่ะ
ทำทำไมอ่ะ
มึงน่าจะมีกล้องเก็บ reaction อีกอันหนึ่งอ่ะ โดนด่า
คือติดด่าตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ยังมีโล่งๆนะเนี่ย
อ๋ออย่ามาได้ไอ้พวกนี้นั่งมึงนั่งแบบนี้อันตราย
เราจะไปกันแล้ว
เดี๋ยวกูสวยมากอยู่กูกำลังหาที่อยู่
ถ้านั่งบนนั้นอันตรายเหยียบมาอีก
กูว่ามันไม่เจ็บในกี่โมงอ่ะ
มาลงไอเดียวนั่งได้
ทำอะไร
ระวังหงายนะ
ลงมา
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยประตูตูดกูไม่ได้เล็กแบบมึงนะ เหี้ยโวยวายชิบหายกูเหี้ย
ได้ป่ะบิว
ได้
เฮ้ยมึงระวังไข่กูหน่อยนะ
นี่ก็กูต้องเป็นคนถ่าย
มึงเอาบอลยัง
เห็นไข่ปะ
เอาบอลยัง
ไข่ไม่รู้อยู่ไหน
นู่นอยู่ใต้กระเป๋าดำอ่ะ
มาตอนนี้เรากำลังนั่งโฟวิวนะครับ
สบาย
ขึ้นไปเขามะเข้มดูจากทางแล้วโอ้โหนี่เนินแรกครับ
โอ้ยปวดตีนครับ
นะ
เจมนั่งดีๆเดี๋ยว
คือคุณมันไหลครับ ผิดทุกอย่างนั่งกูไงพี่
ก็อ้วน
ดูเมย์
ก็อ้วนอ่ะเออ ก็ถูกอ่ะ
ไปมาเดี๋ยวลงมาแล้วลงนะพรุ่งนี้นะ
บอกใคร
บอกมา
เราเจอพรุ่งนี้
มึงก็พูดมาเลย
พวกมึงพวกมึงพวกมึง
ดีกว่า
พวกมึงพวกมึงกล้องนี้กล้องนี้
ก็ดีนะพี่
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้น
ไม่น่าว่ะมันขึ้นมาทางลากเลย
นะครับ
ดีๆนะลงไป
ทางชันมาก
วิ่งตามไม่ทันแน่นอน
กูกลัวมึงจะลงเนี่ย
เดินยังไวกว่าตอนนี้ รอเลยรอเลย
เดินดิมันลงไป
ชันนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเดินขึ้นไปปวดขา
เหมือนปีนเขาเลยเนาะ
มีน่องแตกอ่ะ
โอ้โหไม่โคตร
ที่จริงรถเมล์ขึ้นได้โฟวิวอะ
เออกูเปลี่ยนโช้คมาด้วย
หอยเมโฟเหรอ
ใช่
พี่วิวทำหน้า
เบ่ง
แม่กินลูกอม
เก่งอ่ะ
ทำเสียงน่ารักก็ทำได้นะกิน
ใครคุยกับมึงล่ะ
น่ะนั่นไง เหมือนเปลี่ยนแผ่นดิสอะ
มึงก็สรรหาเรื่องให้มันโดน
ไม่คือกูก็พูดปกติไงแต่
ไม่ถ้ามึงไม่พูดมึงก็ไม่โดน
กูไม่มีสิทธิ์ไง
เจนนี่จับขาพี่รู้สึกไหมว่ากล้ามพี่ปูดตอนนี้
อ่ะจริงเหรอ
หน่อย
เออลองจับดิ
พี่เก่งเหรอ
เออเก่งอยู่
เออนั่ง
อ่ะถือไว้เดี๋ยวจะจับ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้
ใจกูสั่นนะ
โชคแตกเลย
อุ้ยดังก๊อป
ไอโชคแตกไม่ได้เลยไอข้างหลังเนี่ย
กูเสียวข้างหลังอ่ะ
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้
ไม่ทำใจกูสั่นนะ
ไอ้นิวมึงดูดิมันล็อกดีเปล่าวะ
มึงคิดว่ามึง
ล็อกดีมันล็อกดี
จะลงคนเดียว
มึงเคยเห็นรูปอันนั้นป่ะที่คนนั่งหลังกระบะแล้วมันจับไว้อะจับไอ้ตรงที่เปิดอะ
ก็สวยอะ เออ ไอที่
คนเหี้ย
เหี้ย ถ้าเกิดมึงปัก
ผู้หญิงอะ
ที่รัก
เดียวมึงไปอะ
คือเวลาล่วงอ่ะมึงยังดีมึงยังเห็นว่ามึงจะเจออะไรกูเนี่ยไม่เห็นเลย
ที่รัก เป็นไงมั่ง ไหน
เดี๋ยวกูบอก
ใช้ได้ไหม
มึงปรับตัวให้ทันป่ะ
สู้ชีวิตของแท้
อันนี้อะไรมานั่งอยู่แถวสยามปะเนี่ย
เขาแล้ว
แถวสยาม
ต้องมีเทส ป่าฟังเพลงหามูดไปด้วย
กระท่อมเหรอ
นี่เจมีกล้วยป่าว่ะ
นี่อิฐแบบนี้เลยใช่ไหมที่เรา
อิดแดง
บ้านเหรอ
หอเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำ
วิ หัวหมูวะ
กับข้าวในเวลากิน
หัวหมูหัวหมู
อะไรนะ
หัวหมู
ใช่เหรอกูเห็นเป็นปลานะ
หัวหมู หัวหมู
ปลาที่หนังหมู
มึงดูกูจับจนแบบมือ
หนังหมูหรือหัวหมู
หนัง
กูเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย
หมูหน้าเหมือนมึง ไอ้ที่อยู่ในถุงอะ
อยากกินหูหมูเลยว่ะ
เอาละถึงแล้ว
นู่น อันสุดท้ายอะ
God ว้าย
แต่กูว่าเมื่อกี้น่ากลัวกว่าเมื่อกี้น่ากลัวสุด
เฮ้ยกูอยู่หน้าผา หน้าผาหมาหอนเลยล่ะตรงเนี้ย
หน้าผามาอ่อน
คำใจเยอะ
ไอ้เหี้ยคือทำตัวอินเตอร์แต่แบบคำพูดแบบไอ้นี่มากอะโคราชมากอะไอ้เหี้ย
เขาพูดโบราณสัส
หน้าผาหน้าผา
ไม่ทิ้ง
หน้าผาหมาหอน
ความเป็นสาวโคราช
ไอ้
ถึงแล้ว
ไอเอาอาหารหมามาปะเนี่ย
เล่นเลยแหละ
ว้าวว้าว
มันไม่ต้องขึ้นแล้วใช่ไหม
มีดอก
ไม่ต้องแล้ว
อะไรวะเนี่ยบานไม่รู้โรย
แต่เราต้องเดิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนใต้ไปเลย
ภาษาระยองเจม
อ๋อ ภาษาระยอง
นี่ไงกระต๊อบป้าอย่างนี้ไปเจอ
ใช่
สำเนียงเหรอ
ได้ดีอยู่นะ
อุ้ย
มือ
โหนี่ไม่เมอนี่
อันนี้เลื้อน
อันนี้เลอะแล้วเลอะอันนี้เลอะ
โอ้โหตรงนู้นเหรอไม่ใช่ตรงนี้
ใช่เราขึ้นตรงนู้น
สวยว่ะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจัดของกันอยู่ มีพี่เขาก็จะมากางเต็นท์ให้ แล้วก็ มีการปู ที่นอนให้นะคะ
นี่นะคะ ท่านี้ท่าประจำ
นี่ล้ออะไรกูเนี่ย
ตอนนี้นะคะ
ไอเจมส์พี่มีแก๊ส
ตอนนี้นะ
ฮะ
พี่มีเตาแก๊สป่ะ
นี่ทำไมน้ำลายไหลย้อยอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอสัตว์โอแก๊สก็เยอะแยะ
ไม่
แก๊สเล็กอะ
เย้ดื่มน้ำแร่เพอร่า
อ๋อไม่เป็นไรก็มี
ที่สู้
ตอนนี้เชฟจีนก็กำลังเริ่มก่อไฟนะคะ นี่ค่ะถ่านไฟเก่านะคะ
ยังร้อน รอวันรื้อฟื้นอยู่
จุดเตา
รอฟื้นรื้อฟื้นเปล่าวะ
เกี่ยวกับกูไหมเนี่ย
ว้าวเพื่อนไม่มี
โอเค
เกี่ยวมึงเลย
เคลียร์ดีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราจะทำเนื้อย่างวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเชฟ
มีเนื้อย่างนะฮะแล้วก็หมูย่างมีสเต็กด้วยแล้วก็เหมือนจะมีไส้ย่างอย่างหนึ่งแซลมอนยำแซลมอนแล้วก็แซลมอนซาชิมิ
เด็ดมากนะคะเรารอไปจะมีอะไรกินเราไปติดตามกันดูนะคะ
ใครก็ได้มึงหาที่ช่วยกูสักแผ่นดิ
ผู้ห
เดี๋ยวกูไปช่วย
ญิงก็จะเริ่มยมยมนิดนึงนะคะ
กูเป็นผู้ช่วยวันเนี้ย
เป็นผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยทุกคนนะคะคนนี้ใครจะทำอะไรก็จะช่วยนะคะ
เป็นผู้ช่วยเชฟ
มึงจะทำอะไรไหม
อันนี้นักจัดแจงนะคะห้ามเห็นอะไรไม่เป็นระเบียบอีกแป๊บนึงไปจัดตรงวุ้นให้หน่อยนะคะรกมากตรงครัวนะคะ
แซลมอน อยู่ในนี้แล้วก็มึงกระดาษอันนี้กระดาษทำอาหาร
คนนี้กำลัง
เช็ด
ตอนนี้เจ้าเจมนะคะเจ้าเจมผลไม้ซิ่งนะคะกำลังตกแต่งไฟอยู่
ชื่อเต็มนะใช่ครับ
ตกแต่งไฟนะคะให้สวยงามนะคะไม่รู้รบกวนคนอื่นหรือเปล่ารอดูอีกทีนึง
เฮ้ยเราต้องเอาให้มันสุดกว่าเต็นท์อื่น
นี่กูเจอละ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราสวยสุด
นี่ก็ได้
ช่วงนี้เริ่มเย็นพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว
อุ้ยอีไม้ลั่น
ดู
ถ้ากูล่วงลงไปอ่ะพากูไปโรงพยาบาลด้วย
มันมืดไม่มีรถลง เดี๋ยวกูไอ้นี่ให้
พันแผลกูก็ได้
เดี๋ยวกูปฐมพยาบาลเบื้องต้น
มึงเป็นหมอก็
ผิดหวังในตัวคุณมาก
รสชาติเหมือนแล้ว เหมือนที่อะไร เหมือนที่ใครทำนะ
เหมือนที่พ่อทำ
มิว
ไปจีน ไอ้น้ำมันบอกรสชาติแบบเหมือนที่พ่อทำเลย
เอ้ย โอ้จริงมันอะ หูยหวานเจี๊ยบ
เธอแสงโคตรดี
ไอ้เหี้ยกูอยากได้นี่ว่ะกระทะว่ะ
ที่รัก
React ไม่เหมือนตอนแรก
กระทะอยู่ใน
นี่ครับอีกคำหนึ่งครับนี่ครับ
เฮ้ยชิ้นนี้มันไม่ใหญ่อะ
สองทุ่ม สามทุ่ม หมูกรอบเป็นไงฮะ นี่ครับ
ดูบรรยากาศทุกคน
ขอจ้ากระดาษใบหนึ่ง
โอ้ยบรรยากาศโคตรเลิศโคตรเอาโคตรสุด โอ้ยดูนู่นครับ รับเลยรับเลยรับเลย
ซาซิโมะซาซิมิ
เอาเนื้อส้ม
เฮีย
นี่ครับไป react แรกพี่
เฮ้ย
ดันเลย
รอคนอื่นก่อน
react แรก
อยู่ไหนไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่อันนี้ทำอะไรครับ
หั่นหมูคอหมูย่างจ้า
<laughs> ไปครับสองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มเยอะๆอีกครับลุยครับ
<laughs>
อันนี้เริ่มต้นเมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้เป็นเนื้อทอด5วิฮะ
ครบแล้วมาขึ้นเลย
ใจเย็นไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วข้างๆเราก็เป็นเมนูย่าง
ครับผม หมักเองครับเนี่ย
หมักเองฮะ
ไม่ใช่กูนะที่หมัก
นี่ข้างๆเราก็เป็นแบบว่าอาหารญี่ปุ่น
เอาไอ้เหี้ย
Come take you off my mind. You see right through me, leave the past behind.
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรา
ข้างล่างตรงเก้าอี้มึงอ่ะ
กินอาหารเย็นกันในบรรยากาศที่ประมาณอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 24 23 ประมาณนี้นะครับ มาฮะ
อย่าบอกนะว่าใครเอาทิ้งแล้วอ่ะ
โอ้โห น่ากินมาก วันนี้เรามีแซลมอนนะฮะ
ว้าว
เนื้อเป็นไงวะ
ท้องฟ้าสวยมาก
เห็นอยู่ท้องฟ้าเลย
อร่อย
เนื้ออร่อยนะ
คุณชายหมูกรอบ
นั่นแหละน้ำ
กูเหรอ
อร่อย
ที่เหมือนพ่อกูเลย
จีนเอาแก้วคุณเลย
โอ้โหแก้วอ่ะไอ้เหี้ยตอนแรก
เดี๋ยวขออนุญาตไป
จะจิ้มเลย
ใครเปิดทิ้งปะ
แซบก่อนแล้วกันนะฮะ ชุบชุบ ตอนนี้เราก็เล่นเกมกันหลายๆเกมแล้วครับ แต่ว่าก็กินน้ำไปหลายอย่างก็จริง ๆ จะนอนแล้วครับ แต่ว่าดูเพื่อนๆกันบ้างครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เด็กออทิสติก
มึงยังไม่ไหวสุดเลย
100%เท่าไหร่ครับ ให้ความเมา
20ครับ ไม่ได้แดกเลย
30ครับ
ไปตกใจ 100%ให้เท่าไหร่ครับ
ไม่ปรับหมดนะคุณ
อยู่
50
เพิ่งมาแล้วใช่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่ค่อยดี
แต่นอนตรงนี้เลยพลาด
เท่าไหร่นะฮะ
10%
แอ๊กอันนี้แอ๊ก
มึงยังไม่นอนเลยจริง
50
ตาเหล่ได้เหี้ย
ไหนฮะ
2%
เอ้ย
หมายถึงสติอ่ะ มี2%
แล้วมึงอ่ะมึงไม่ถามตัวเองเหรอ
ผมเอง 90% แล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยโขกแม่งด้วยนี่ อย่างนี้เราก็ต้องไป
กันต่อ
แล้วนะฮะ เอาและเมนูรอบสองอันนี้เมนูอะไรครับ เชฟครับ
เนื้อทอดฮะ
เนื้อทอด โอ้โหกลิ่นหอมไปถึงแบบ
เหมือนเมนูแรกเลยนะครับ
แต่แค่เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นไหม้ครับตอนนี้ มองไม่ค่อย
ไม่เอาแบบไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้อ่ะดำๆอ่ะ
โอ้โห เรียกว่าใช้คุ้มเลยล้างให้กูด้วยนะวันนี้เช้า นะ
ก็ล้างด้วยกันอ่ะ
เรียกว่าช่วงนี้อากาศดีมากครับ แล้วก็
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับอย่าลืม
กินยาทานยานะครับ แต่ว่าถ้าคนมีแฟนแล้วก็จะแบบ
ก็ให้แฟนดูแล
แต่ถ้าคนไม่มีแฟนแบบคุณ
ก็ คิดถึงคนเก่าไป
นะฮะชื่ออะไรนะ พูดไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไปจัดการเดี๋ยวเราพาไปดู อีนาวกันครับตอนนี้อีนาวเขา overcook ครับทุกคน อีนาวเขา overcook ไว้เอ้ยส่องไฟกูหน่อย มึง เขา overcook ครับตอนนี้และดูดิเขานอนน่ารักมากนะครับเขานอนทาแป้งนะฮะขออนุญาตครับ
โอ๊ยอะไรกันนักหนา
หมอนเขานิ่มมากผมเขานิ่มมากเลย
นอนละนอนด้วย
กูบอกแล้ว บอกว่ามันดี นอนแล้วมัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปริศนาฟ้าทลายโจรครับวันนี้เรามาไทยคุณนาวครับมานีมานะมานพใครมาก่อน
มา
ผิดครับผิดครับผิดครับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
แล้วใครมาใครมาเลย
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับ
ไก่
ผิดครับไข่ต้องเป็นไข่ครับ
มั่ว
ไข่ ต้องเป็นไข่เกิดก่อน
ไก่เกิดก่อนเพราะว่าเปลือกไข่มีแค่แม่ไข่เท่านั้นที่ทำได้
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์
1 บวก 1เท่ากับ 3มึงชู3ทำไมฮะ
ไอเจมที่นอนเขาเว้ยสัส
ไอ้เหี้ยแก่เฉย
พี่เจมส์
ปริศนาฟ้าทลายโจรไปกันต่อครับเดี๋ยวคืนนี้ใครหลับมึงโดนไอ้สัตว์กูบอกเลยใครหลับก่อนมึงโดนแน่
อยู่มันเลอะเตียงเขา
Happy birthday
ใครแกล้งมันอ่ะ
มีอยู่คนเดียวไอ้สัส
คือวันนี้ไม่ได้กินไป
จวนกินไป
เฮ้ยอีนาทำตัวดีๆหน่อย
อีบิวมึงดู บิวมึงออกมาดูดิชูอ่อนไม่ไหวเหนียวตัว
เฮียคือตอนก่อนหน้านี้ก่อนเมาอ่ะเรือนนะไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เฮีย
เริ่มแล้ว
เมาปุ๊บใส่เสื้อแล้วเริ่มเป็นผู้ดีแล้ว
ท็อปทศพลนะ
ทุกคน
อันนี้เฟยว่าไงเฟย
ผมได้แผล
เฟยว่าไงเฟยทำอะไรมา
โดน เป็นหนุมานคุกฝุ่น โอ้
ดูใจยายังดู
โคตรเจ็บ